English Online ประถม 4 by ครูพี่เจลและครูพี่ครีม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ของครอบครัว My Family และคุณครูก็ได้ให้นักเรียนท่องจำและจดลงในสมุดแล้ว ในสัปดาห์นี้เราก็ยังคงอยู่ที่เรื่องเดิม คือเรื่อง My Family แต่คุณครูจะสอนในรูปแบบแผนผังที่เรียกว่า
My Family Tree นั่นคือแผนผังครอบครัวค่ะ Let me introduce my family. Me Me ตัวฉัน He is father. He is father. เขาคือพ่อของฉันค่ะ She is mother. She is mother. เขาคือแม่ของฉัน They are parents. They are parents. พวกเขาคือผู้ปกครอง He is brother. He is brother. พี่ชายหรือน้องชาย She is sister. She is sister. เขาคือพี่สาวหรือน้องสาว หลายคนสงสัยไหมคะว่าเราจะดูได้อย่างไร ว่าใครคือพี่ชายน้องชาย ใครคือพี่สาวน้องสาว หลักการสังเกตก็คือ หากใครอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรา เขาคือพี่ของเราค่ะ ณแผนผังนี้ ผู้ชายคนนี้อยู่ทางด้านซ้ายมือ แสดงว่าเขาคือพี่ชาย หากใครอยู่ทางด้านขวามือของเรา เขาคือน้องนั่นเองค่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ทางด้านขวามือ แสดงว่าเขาเป็นน้องสาวค่ะ Next. He is grandfather. He is grandfather. ปู่หรือตา She is grandmother. She is grandmother. เขาคือย่าหรือยายค่ะ ทุกคนสงสัยไหมล่ะคะว่า ปู่ย่าตายายเนี่ยดูได้อย่างไร ให้ทุกคนสังเกตเส้นสีดำค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เมื่อเรามีคนแก่ทั้งสองคนแล้ว เขาจะเรียกว่าอย่างไรคะ เขาจะเรียกว่า grandparents grandparents นั่นคือปู่ย่าตายาย เรากลับมาที่ตรงนี้ค่ะ ที่คุณครูได้ถามไว้ว่า สงสัยไหมว่าคนนี้คือปู่ย่าตายายดูยังไง ให้เราดูที่เส้นสีดำค่ะ หากเส้นสีดำไปชี้ตรงพ่อของเรา เขาคือปู่ย่า ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเส้นสีดำไปชี้ตรงแม่ของเรา คนแก่สองคนนี้ก็จะเป็นตาและยายค่ะ ต่อไปค่ะ ผู้ชายคนนี้ he is uncle. He is uncle. Uncle แปลว่า ลุง น้า อา ผู้ชายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าคนคนนี้เป็นอะไรของเรา ตึดึงเขาคือใครคะ ถ้าเขาอยู่ทางด้านซ้ายมือ คุณครูบอกแล้วว่าเขาคือพี่ ดังนั้นเขาเป็น uncle ที่แปลว่าเป็นลุงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ She is aunt. She is aunt. Aunt จะแปลว่าป้า น้า หรืออาผู้หญิง เรามาดูบริบทของผู้หญิงคนนี้กันค่ะ ว่าเขาคือใคร ทะเรนเขาคือน้องของพ่อเรา เพราะเขาอยู่ทางขวามือนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้ว aunt ณที่นี้เขาก็คืออาผู้หญิงนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะ สรุปแผนผังครอบครัว My Family Tree ก็คือ แผนผังครอบครัวของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ชั้นแรกก็คือชั้นของ grandparents นั่นก็คือปู่ย่าของเรา ชั้นที่ 2 คือชั้นของพ่อเรานั่นเองค่ะ ก็จะมีลุงและอาผู้หญิง และชั้นที่ 3 ก็จะเป็นชั้นของเรา ซึ่งเราจะมีพี่ชายและน้องสาว หลังจากเรียนจบแล้ว ทุกคนพอจะทำได้ไหมคะ
หากนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามคุณครูได้ค่ะ และกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ